สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
ลีโอ พุฒอายุใกล้เลข 5 หน้าไม่เหมือนเดิมฮอตสุดในยุค 90 แต่กระแสตกหลังเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวในยุค 90 ไม่มีใครไม่รู้จักหนุ่มคนนี้สำหรับลีโอ พุฒอดีตนักร้องและนักแสดงหนุ่มสุดฮอตที่เริ่มเข้าวงการมาด้วยการแสดงมิวสิกวิดีโอจากนั้นก็มีผลงานเพลงและงานด้านการแสดงออกมาเรื่อยๆแถมปัจจุบันเจ้าตัวยังมีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนชื่อน้องคีตะที่ระดับความหล่อไม่แพ้คุณพ่อเลยทีเดียวโดยล่าสุดลีโอ พุฒก็ได้มีโอกาสมารวมเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ Club Friday Show พร้อมนั่งพูดคุยถึงหลากหลายเรื่องราวในชีวิตแบบเปิดใจถามว่าอัลบั้มแรกดังมากใช้คำว่าเป็นหนึ่งในไอดอลของยุคได้เลยแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีข่าวด้วยว่าเป็นเด็กเกเรเจ้าตัวกล่าวว่าก็ยอมรับนะครับช่วงหนึ่งผมก็เคยเหลวไหลก็เกเรแต่เราก็รู้สึกผิดนะครับเรายังมีคนที่เราไม่ได้ขอโทษสองท่านนั่นก็คือพี่อ้อยพี่ชอตเจ้าตัวยกมือไหว้พร้อมพูดว่าขอโทษด้วยนะครับถามว่าเมื่อตอนเป็นนักร้องดังสาวๆน่าจะเข้าหาเยอะเจ้าตัวกล่าวว่าแค่ไหนถึงจะเรียกว่าเจ้าชู้ครับและพูดพร้อมหัวเราะต่ออีกว่าถ้าเกิดมองผู้หญิงสวยเนี่ยโอ้โหถามว่าเราคบซ้อนไหมหรือตอนนั้นเรามีไหมที่แบบห้ามเปิดเผยนะอย่างเช่นเธอเข้าไปก่อนนะเดี๋ยวฉันเดินตามไปเจ้าตัวกล่าวว่าเราไม่เคยแอบเลยถามว่าอกหักบ้างไหมเจ้าตัวกล่าวว่ามีครับมีโดนเขาทิ้งเขาไปมีแฟนใหม่คนในวงการนี้แหละเขาทิ้งไปหาตัวท็อปๆครับเจ้าตัวหัวเราะพร้อมพูดต่อว่าเอาตัวย่อไหมถามว่าตอนที่มีข่าวว่าลีโอ พุฒกำลังจะแต่งงานเรามองว่าการแต่งงานของเราคือการที่เราต้องแลกกับความเป็นไอดอลหรือเรากลัวเรตติ้งตกไหมเจ้าตัวกล่าวว่าต้องพูดด้วยความสัตย์จริงเลยผมไม่เคยรู้สึกว่าผมเป็นไอดอลของใครเลยผมคิดแค่ว่าตอนนั้นผม30ต้นๆผมก็ไม่เด็กแล้วลองมีครอบครัวดูคงไม่ได้ช้าหรือว่าเร็วเกินไปแต่ถึงวันหนึ่งถ้ามันไปกันไม่ได้ผมว่าการยอมรับแล้วก็หยุดมันน่าจะดีกว่าถามว่าทำไมถึงชอบมองว่าตัวเองคือผู้ชายที่มีตำหนิเจ้าตัวกล่าวว่าสมมติว่าผมมีลูกสาวแล้วคนที่มาจีบลูกสาวของผมเนี่ยมีลูกติดถ้าเลือกได้ผมก็อยากให้เขาไม่มีนะผู้ชายทุกคนแหละอยากจะเด็ดดอกฟ้าทั้งนั้นแต่ว่ามันก็ต้องรู้ว่าความเหมาะสมความเจียมเนื้อเจียมตัวของเราถามว่าถ้าเกิดสมมุติไปเจอผู้หญิงสักคนแล้วเขา perfect มากๆเจ้าตัวกล่าวว่าผมจะถอยตัวออกมาเองเลยครับถามว่าล่าสุดมีปัญหาเรื่องสุขภาพเจ้าตัวกล่าวว่าเส้นหัวใจมันมีอาการคล้ายๆกับกรดไหลย้อนมันจะแน่นจากลิ้นปี่ดันขึ้นมาหายใจไม่ออกปรากฏว่าคุณหมอบอกว่าไม่ใช่เป็นเส้นหัวใจหมอก็จับทำวันนั้นเลยนะเราก็จะรู้สึกเลยครับว่ามันจะมีเครื่องมือไหลไม่วางยาสลบครับมีแต่ชา ก็คือรู้ตัวทุกขณะเลยว่ามีการกรีดแล้วก็มีอุ่นๆพุ่งออกมาเลอะที่แขนแล้วก็มีเครื่องมือสอดเข้าไปท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์
ขอบคุณครับ